หากพูดถึงนวัตกรรมยานยนต์ที่มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ในปัจจุบันเนี่ยรถยนต์ไร้คนขับคงเป็นหนึ่งในนวัตกรรมที่หลายคนเคยได้ยินนะคะ แต่อาจจะยังไม่มีโอกาสได้สัมผัส เพราะว่าที่ผ่านมายังเป็นเทคโนโลยีที่ดูมีความเสี่ยง จากการปล่อยให้รถขับเคลื่อนแล้วก็นำทาง โดยไร้มนุษย์ควบคุมค่ะ และเราเองก็ต้องคอยระวังความปลอดภัยอยู่หลังพวงมาลัย แต่ล่าสุดนครซานฟรานซิสโกของสหรัฐอเมริกา กลายเป็นอีกเมืองบนโลกที่เริ่มนำเทคโนโลยีสุดล้ำนี้มาใช้อย่างจริงจัง โดยบริษัทเวโมค่ะ ผู้พัฒนาโปรเจกต์รถไร้คนขับในเครือของ Alphabet บริษัทแม่ของ Google นั่นเอง โดยได้เปิดให้บริการแท็กซี่ไร้คนขับเชิงพาณิชย์สำหรับให้ประชาชนทั่วไปเรียกใช้บริการได้ เริ่มตั้งแต่วันที่ 21 สิงหาคม ซึ่งในช่วงแรกนะคะยังเป็นบริการแบบจำกัดเฉพาะกลุ่มของผู้ร่วมทดสอบ และจำกัดเส้นทางแค่ในเขตเมืองเท่านั้นค่ะแต่กว่าที่เวโมจะเปิดให้บริการแท็กซี่ไร้คนขับนี้ได้ ก็พบกับอุปสรรคมากมายนะคะ รวมถึงมีเสียงวิจารณ์และคัดค้านจากนักเคลื่อนไหวที่กังวลถึงอันตราย โดยมองว่าทางการท้องถิ่นเนี่ยควรทบทวนและตรวจสอบให้แน่ใจว่าปลอดภัยสำหรับผู้โดยสารอย่างแท้จริง เพราะก่อนหน้านี้เคยเกิดอุบัติเหตุจากรถไร้คนขับหลายครั้ง ระหว่างทำการทดสอบในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมานั่นเองค่ะ